นี่คือเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิด ซึ่งเป็นกล้วยไม้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเจริญเติบโตทางยอดนะคะ เขาก็จะยอด เขาก็จะยาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือตัวนี้เนาะ เขาจะเจริญเติบโตประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยออกด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะออกทางปลายยอด ดูลักษณะใบนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ช่วงนี้ก็ออกดอกนะคะ อันนี้ก็จะกลิ่นหอมเหมือนกัน ตัวนี้คือ กุหลาบกระเป๋าเปิดนะคะ ดูลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือบานแล้ว นี่คือดอกเขา ก็จะออกประมาณนี้ ตรงปากก็จะออกสีชมพู นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมสีเหลืองนวลๆประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิด เอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนะคะ อันนี้เขาจะห้อยยาว
ห้อยลงมานะคะ
เนี่ยค่ะ ช่อดอกก็จะประมาณนี้นะ ก็จะออกดอกช่วงนี้เหมือนกันนะคะ เราจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเวลาเราปลูกนะคะ เราจะต้องแขวนไว้ที่สูง เพื่อที่จะให้เขาห้อยลงมานะคะ เพราะว่าเขาจะ ออกดอก ช่อยาวแล้วก็เขาเจริญเติบโตทางปลายยอดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องแบบห้อยๆแบบนี้ อันนี้ก็แขวนไว้บนกระถางดินเผา ก็ แขวนกับต้นไม้สูงประมาณนึงนะคะ ประมาณ3 เมตรได้ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาห้อยลงมา เพราะว่าช่อ เนี่ยเขาจะยาวค่ะ เขาจะเป็นไม้กล้วยไม้ที่ห้อยลงมาแบบนี้นะคะ ก็ห้อยระย้าลงมา บนต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ คนละจุด อันนี้ก็แขวนไว้สูงประมาณสัก2 เมตรกว่าๆนะคะ เหมือนที่เราบอกเนาะ เพราะว่ากล้วยไม้ไอ้ตัวเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตทางปลายยอดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยยิ่งเวลาระยะเวลานานไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะยาวออกมาทางปลายยอด เราจะต้อง ปลูกแบบแขวนไว้ที่สูงๆนะคะ อันนี้ค่ะ เขาก็จะห้อยระย้าลงมาอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่า เขาก็จะห้อย ระย้าตามใต้ต้นไม้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็กลิ่นหอม ดูดอกนะคะ อันนี้ดอกบานแล้ว ก็สวยงามเหมือนกัน สวยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ อยากจะแนะนำใครที่ชอบ กล้วยไม้เนาะ สะสมกล้วยไม้นะคะ จะเป็น ตัวนี้ก็คือ เป็นกล้วยไม้กุหลาบนะคะ กุหลาบกระเป๋าเปิดนะคะ เนี่ยค่ะ โทนสีจะออกประมาณนี้นะคะ ช่อยาวเหมือนกัน ก็จะมีหลายสีเนาะถ้าเป็นตระกูลกุหลาบค่ะ จะมีกุหลาบแดงแล้วก็เผือกก็มีนะคะแต่ว่าเผือกช่วงนี้ยังไม่บานนะคะที่บานก็จะมีกุหลาบแดงบานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดู กุหลาบแดงด้วยนะคะกุหลาบแดงที่บานก็บานช่วงนี้ประมาณเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้กลิ่นโชยหอมมาก เวลาออกดอกสวยอลังการมากเลยนะคะกุหลาบกระเป๋าเปิด เนี่ยค่ะ สวยมาก เหมาะแก่การสะสมเป็นอย่างยิ่ง เขาเรียกว่าเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดเนาะแต่ว่าเป็นสีแดงนะคะบางคนเขาก็เรียกกุหลาบแดง ตัวนี้เราจะปลูกไว้ใส่กับตะแกรงพัดลมนะคะจะแฝน ต้นไม้ต้นนี้จะเป็นต้นอินทนิลนะคะ เพราะว่ามันก็ได้ร่มลำไรเนาะเราก็จะแฝนไว้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น ตะแกรงพัดลมเก่าก็เอามาแฝนไว้กับ ใต้ต้นไม้ อันนี้ก็ออกดอกเขาออกดอกร่วงไปแล้วหลายช่อค่ะนี่ค่ะคือกุหลาบแดง เหลืออยู่ประมาณ2ช่อค่ะช่ออื่นนี่คือร่วงไปแล้ว มาดูหน้าตาของกุหลาบแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตัวนี้ก็คือกุหลาบกระเป๋าเปิดเหมือนกันแต่เขาจะสีนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นกุหลาบแดงนะคะแบบเรียกสั้นๆง่ายๆเนาะเขาเรียกว่ากุหลาบแดง หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ดูหน้าตาเขาชัดๆนะคะ กุหลาบแดงจะสีประมาณนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ นี่เป็นอีกหนึ่ง กุหลาบนะคะ นี่จะเป็นกุหลาบกระเป๋าเปิดอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงจุดนี้จะ ปลูกใส่ตะแกรงพัดลมเก่า ตรงจุดนี้เนี่ยคือแบบปลูกมานานมากนะคะสังเกตว่ารากนี่คือเขาจะเดิน ไปทั่วหมดแล้วนะคะ กอใหญ่มากนะคะกอนี้ เนี่ยค่ะกอใหญ่มาก เวลาออกดอกกอนี้จะ เป็น20กว่าช่อนะคะ20-30 ช่อเลยแบบ เยอะมากค่ะกอนี้แต่ว่า ยังไม่ออกดอกนะคะกำลังแทงช่อดอกนะคะตรงจุดนี้ กำลังแทงช่อดอกนะคะเดี๋ยวไม่นานก็น่าจะบานนะคะจะบานช้ากว่าอีกจุดตรงจุดหนึ่ง เนี้ยค่ะ จะเห็นว่าเขาก็จะห้อย ระยะนะคะเพราะว่าเราก็แฝงไว้กับต้นไม้เนาะอันนี้ก็ต้นอินทนิลอีกจุดหนึ่งนะคะ โดยมากก็จะปลูกต้นไม้นะคะเพื่อที่จะแฝงกล้วยไม้ ก็จะได้ร่มลำไรแดดส่องบ้าง ก็จะเหมาะ กับการเจริญเติบโตของผู้กล้วยไม้อิงอาศัยนะคะ เดี๋ยวตรงจุดนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูหลังจากที่เขาบาน เยอะๆก่อนนะคะ ช่วงนี้เขาเพิ่งจะ แทงช่อดอกนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ
อันนี้ก็จะแฝนใส่กระถาง ดินเผานะคะ แล้วก็ใช้ลวดค่ะแฝนกับตัวต้น ตะโกนานะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะบรรยากาศก็จะได้รำไรพอดีนะคะ จากต้นตะโกนา เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะบานนะคะ ตรงจุดนี้บานทุกช่อแล้วนะคะ ตรงนี้บานแล้ว ก็จะ แฝนไว้สูงประมาณสัก2 เมตรกว่า 3 เมตรนะคะ ตรงจุดนี้ เพราะว่าเขาช่อยาว เนี่ยค่ะ เพราะว่าต้นนี้ก็ ปลูกนานแล้วนะคะ แล้วก็ตรงช่อของเขาเนี่ย หมายถึงว่าตรงต้นของเขาก็จะยาวมากแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็จะอายุเยอะเนาะ อันนี้ค่ะ เราจะสังเกต ก็จะแทงยอด เพราะว่าเขาเจริญเติบโตทางปลายยอดนะคะ เขาก็จะลำต้นเขาก็จะยาวเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับที่จะปลูกหรือว่าแฝนไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ให้เขาห้อยลงมา เหมือนพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กเขานะคะ เนี่ย อันนี้เขาก็จะงอกมาใหม่ ก็เป็นต้นใหม่ของเขานะคะ ที่เขาแตกกอมาใหม่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะ ห้อยระยะนะคะ เราจะ แฝนกับต้นไม้แบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ จุดนี้ เดี๋ยวพามาดูช่อดอกของ กุหลาบกระเป๋าเปิดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะออกเหลืองอ่อนๆ แล้วก็จะมีปากชมพู อย่างนี้นะคะ จะคล้ายๆกับตัว กุหลาบเหลืองโคราชเนาะ เพราะว่ากุหลาบเหลืองโคราชจะเป็นลูกผสมระหว่างตัวนี้นะคะ เป็นกุหลาบเนี่ย สกุลกุหลาบนะคะ แล้วก็ผสมกับตัวเหลืองจันทบูรณ์นะคะ ว่าทำไมเขาจะหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่ากุหลาบเหลืองโคราชนี่เขาจะสีเหลืองมากกว่านี้นะคะ แล้วก็กลิ่นเขาจะหอมมากกว่า กุหลาบกระเป๋าเปิดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเขาจะหน้าตาจะคล้ายกัน ดูลักษณะดอกชัดๆนะคะ ของ กุหลาบกระเป๋าเปิดนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ช่อดอกเขา อันนี้คือตัวที่บานนะคะ ช่อดอกบานจะประมาณนี้ อันนี้กลิ่นหอมมากนะคะ หอมเย็นๆ หอมสบายจมูกมากเลยค่ะ หอมโล่งๆอะค่ะ อันนี้ เวลาเขาโชยนะคะ เดินผ่านตรงจุดนี้นะคะ หอมสบาย
จริงๆกุหลาบตัวเอื้องกุหลาบกระเป๋าเปิดนี้ก็ดูแลไม่ยากนะคะ ก็ใช้วิธีการดูแลเหมือนกล้วยไม้ทั่วๆไป เพราะว่าเขาเป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะคะ อันนี้ก็ทำบรรยากาศให้เขาแบบได้รำไรนะคะ ได้แดดประมาณนึง ไม่ได้แดดจ้ามาก อันนี้ค่ะ แล้วก็รดน้ำก็ เช้าเย็นนะคะ แล้วแต่ถ้าเกิดช่วงหน้าร้อนก็เช้าเย็นหรือวันละครั้งก็ได้นะคะ ก็เติมปุ๋ยออสโมโคสหรือปุ๋ยพวกปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยเม็ด สูตรเสมอหรือว่าสูตรตัวหลังสูงที่แบบเร่งดอกก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะดูแลไม่ยากเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคด้วยค่ะ ก็จะมีแค่ช่วงตอนบานที่เขาจะมีแมงตัวเหลืองๆน่ะ แมงเต่าเหลืองอะค่ะ มากินดอกเขาอะไรเงี้ย ก็จะทำให้ดอกเขาบานไม่นานเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นกุหลาบ เป็นกล้วยไม้กุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้ตัวเหลืองๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมากินดอกเนี่ย เขาจะทำให้ดอกร่วงเร็วบานไม่นานนะคะ อันนี้ค่ะ เราต้องคอยมาสังเกตนะคะ อันนี้ค่ะ วิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เลี้ยงง่ายๆ ตัวนี้เอื้องข้างสั้นนะคะ เอื้องข้างสั้นช่วงนี้ก็บาน ตัวนี้จะหอมหอมละมุนนะคะ อันนี้หอมมากดอกเล็กแต่ว่ากลิ่นหอม หอมชื่นใจนะคะ ตัวนี้คือเอื้องคลั่งสั้นนะคะ ก็บานช่วงนี้เหมือนกันนะคะ